สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูจะไปเที่ยวโอเรกอน Wait, what? We're in Oregon.
Yes, Daddy บอกว่าเราอยู่ที่ออริกอนนะคะ
Oh.
Yeah, look at that. สวยมากเลยค่ะนู่น เห็นไหมขับรถ โอ้มันไม่ว่ามันมีเห็นถ้ำอยู่บนนู้น เห็นไหมเห็นไหมถ้ำจริง ๆ ด้วยโอ้ใช่ มันเหมือนเป็นถ้ำ Yeah ไปเที่ยวด้วยกัน
Yum, yum, yum.
เยี่ยมเยี่ยมอะไรอ่ะ
Yum, yum, yum. Yum, yum, yum.
ช้าช้าลูกพี่ช้าช้า
Yum, yum. Yum.
โอเค เราจะเข้าไปอยู่ในโอ้อุโม
I haven't been in a tunnel for so long, Daddy.
งค์ Yeah อื
Whatever, I'm having Pepsi.
ม เห็นแล้วนะคะมาถึงเขื่อนแล้ว ภูเขานี่ไม่มีต้นไม้ใหญ่เลย มีแต่ต้นไม้เล็กๆ เป็นพุ่มเป็นพุ่มเนี่ย
Then boom.
Yeah เป็นพุ่ม ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะลูก
Boom.
bushes
Mama, you say boom.
เป็นพุ่ม
Boom.
อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะ
Like,
อ่ะให้ดูข้างล่างนะโอ้
like what you do, Mama? Boom.
ไม่ใช่ผุงพุงนะลูกมามีไม่ได้ตดนะ
<laughs> มิมีไม่ตด
มามีไม่ตดลูกมามีไม่ตด
มิมีตด มิมีตดข้างหน้า
เอาจะอ้วกเอา วะวิกกี้ตดอุ้ยเหวตกลงไปจะเหลือไหมนั่น
It's just that when I said that I farted.
เห็นไหมเห็นไหมอันนั้นคือเขื่อนจ้ะ ถึงแล้วเขื่อน
อืมเอ้ยหนูตดตด
อือฮึหนูตดเหรอลูก
Make it to lake. Oh, there it is.
โอ้ there it is. ดูน้ำข้างล่างนู่น
Hmm?
Oh, there's one of those.
โอ้ นี่ไงหลุม นี่ไงหลุมหลุมนี่ไง
Oh, I can't see.
Come over the top and look like toilet flush.
Yeah โอ้ดูหลุม
Wait, and it, it it's also shaped into a toilet.
ดูหลุมนั้นน่ากลัวมากเลย
It's shaped into a toilet.
โอ้กลัว นี่เห็นไหม ถ้าน้ำมันขึ้นมาท่วมตรงนี้นะ แล้วน้ำก็จะลงไป ดูน่ากลัว แต่ก็สวยนะ
I'm going.
I hear people talking.
I think it's a duck.
Duck. Ooh, scare me.
Hello, everybody.
Oh. อุ้ยเมย์ก็สวย ดูลูกสาวฉัน สวยเนอะลูกเนาะ
I
เว้ย
Daddy, let me take a picture.
I'm gonna go take a picture of the lights.
Ooh, whoa, they're American lights.
Yeah. ไหนอะ อ้า ว
Mom, can I take a picture of something?
ฟ้ากำลังสวยเลยอะเด้อ
Mom, there's a timer on there.
อ๋อเหรอ
Yes, still.
โอเค โอเค เห็นกระต่ายน้อยไหมทุกคน อุ๊ย ไปซะแล้ว กระต่ายเยอะมากเลย พ่อใหญ่ไม้บอกจะมาถ่ายรูป sunset มาช้าไปนิดนึง ตะวันตกดินก่อนแล้ว เนี่ยห้าโมงพอดีมาถึงเนี่ย ดู ตะวันตกดินแล้วค่ะ ฝั่งกันนี้เนาะนี่สวย วิกกี้ ดูวิกกี้ไม่ใส่เสื้อแขนยาวเลยตั้งใจมาถ่ายรูปตะวันลับฟ้า ตะวันตกดินไม่ทันค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูวิวสวยๆนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่พอร์ตแลนด์อ๋อ sorry <laughs> sorry ตอนนี้เราอยู่ที่ออริกอนเห็นวิวภูเขาภูเขาหัวโล้น ไม่มีอะไรเลยนี่หาลูกสาวกัน ลูกสาวอยู่ฝั่งโน้น ลูกสาว ลูกสาวระวังตกน้ำนะลูก
There's a beach down there.
ไหนคะ
There's a beach down there.
อะไรอยู่อยู่ข้าง ล่าง
The beach down there.
beach โอ้โอเค เห็นไหม
Uh, I remember seeing a picture just like this.
เมื่อกี้ บอกเลย
But I was a baby when I was in it.
ว้า ว สวยไหมคะลูก หนูชอบไหม โอ้ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ วันนี้ daddy ไม่ทัน sunset สวยเนาะโอ้ยมาแล้วเหรอลูก โอเค
Come down with me.
เนี่ยโอเค โอเค มีไปด้วย
Sit. Step. Take baby step.
Baby step <laughs> พี่บอกเมื่อกี้บอกเดินช้าๆ
Yeah.
ว้าว
There I go.
แบบนี้หนาวลูก ปะ
How far I go down?
เดี๋ยวหมามีจะลื่นนะลูกปะ เมื่อกี้ชวนลงมา ไหนคะหนูชอบไหมคะลูก
Yeah, look, there's a beach down there.
อ่าโอเค
I remember going here before when I was a baby.
yeah โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหน้าหนูเป็นแบบนั้นนะลูก <laughs> ทำไมหน้าหนูมันเป็นดำๆมาลูก โอเค เอาใหม่เอาใหม่ เต้นไปเรื่อย ป่ะ
Cold, huh?
ฮะ
Cold, huh?
Yeah โอเคป่ะ
You see the frost on the on the beach over there?
อือฮึ
I was right. There's it's a beach. And over here is a beach kind of.
เยอะปะเรากลับบ้านกันเถอะ หนาวแล้ว นี่แหละก็ไม่มีอะไรทุกคนนี่แค่นี้ โอเควิกกี้มา say goodbye ปะกลับบ้านกัน
Bye bye.
<laughs>
I just covered. Oh.
Yeah alright
Fall down.
เอาเหรอ ระวังนะลูกปะมีเฮียนเมียซานเฮาเถินวิกกี้เอ้ยอีแม่เอ้ยอีแม่นางเอ้ยพ่อใหม่เอ้ยมื้อหลังเฮาจังมาใหม่ คิดถึงตอนเป็นเด็กไม่เคยลืมคำพ่อ เวลาไปไหนเนี่ยพ่อต้องแบบเรียกขวัญกลับบ้านกัน คนอีสานนะเนาะ
Look, yellow.
ย่าสวยมากลูกปะ คนอีสานไปไหนมาไหน ก็ต้องเรียกขวัญกลับบ้าน โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะทุกคน กลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
Bye. Like, share, subscribe, and hit that notification button and share. Bye. And follow.